เนื้อลิปนุ่มมาก เนื้อมันเป็นเนื้อ oil อะมาทดสอบความทนค่ะทุกคน มี Juicy Tint Oil ปากฉ่ำวาว สีติดทน เป็นแบรนด์ไทยที่ถูกและดี มีขายในเซเว่นแพ็กเกจดูน่ารักปุกปิ๊กมากเลยอะเนื้อคือนุ่มมาก แล้วสีชัดมาก เกลี่ยง่าย blend ง่าย แล้วเนื้อเบามากทุกคน ปกตินาจะชอบใช้นิ้วในการ blend นะคะ คือจะบอกว่าเทคนิคหนูนานะคะนาจะทารอบแรกเนี่ย blend in ให้ทั่วปากไปก่อน เกินเกินออกมานิดนึง เราจะมาลง layer ที่ สอง กันเพิ่มความปากเจอ ถ้าเป็นแบบสีเดียวกันมันจะยิ่งทำให้เหมือนการแต่งหน้ามันแบบ mood tone เดียวกันอะอุ้ยทุกคนสีสวยมากเลยอะเนื้อลิปนุ่มมาก เนื้อมันเป็นเนื้อ oil อะมันทำให้ปากแบบชุ่มฉ่ำอะทุกคน ถึงเวลาที่เราจะมาทดสอบความทนค่ะทุกคน นี่ไง เห็นไหมบอกแล้วสัญชาตญาณของ beauty blogger ของฉันทิ้ง stain จริงๆด้วย อันนี้คือไม่หลุดแล้วนะ การที่ทำให้ปากดูแบบเต่งตึงอะเพราะเขามีแบบ argan oil มี jojoba oil แล้วก็มีพวก grapeseed oil แล้วก็ almond oil นะคะ มันทำให้ปากแบบนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นเนี่ย แล้วเอาดีๆที่เติมไปที่แก้มกับตาเนี่ย เรื่องเดียวกันหมดเลย มงลงเลยค่ะทุกคน
มีขายที่เซเว่น สี่พัน สาขาที่เข้าร่วมรายการ และเป็นตะกร้าที่ปักไว้ด้านล่างนี้ค่ะ